ส่องรายได้โมค่ะ สาวอินฟูสุดฮอตลงคลิปแต่ละทีโกยเงินพรึบค่ะ หากพูดถึงอินฟลูเอนเซอร์ที่กำลังมาแรงในโลกโซเชียลในขณะนี้นะคะ ก็ต้องมีชื่อของโมนิซึกะพาเพลินค่ะ หรือที่รู้จักกันในชื่อโมนิซึกะบน TikTok อย่างแน่นอนนะคะ กับคอนเทนต์หลากหลายที่เธอสร้างสรรค์ขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการรีวิวสินค้าการกินเที่ยว หรือว่าการรับรีวิวผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่ลูกค้าเนี่ยสามารถติดตามกันได้ตลอดเวลาสาวคนนี้นะสามารถดึงดูดผู้ติดตามมากมายด้วยความสดใสความน่ารักในการนำเสนอ โดยโมนิซึกะพาเพลินหรือว่าโมชื่อจริงก็คือ nitchakulrodsamrit ถือว่าเป็นหนึ่งในอินฟลูเอนเซอร์ที่มีความสร้างสรรค์และก็ทำงานอย่างมีคุณภาพ มีคอนเทนต์หลากหลายค่ะเกี่ยวกับการรีวิวสินค้า ไลฟ์สไตล์ แล้วก็การแนะนำสิ่งต่างๆให้กับแฟนๆ โดยช่องนี้เนี่ยก็ถือเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ค่ะ ที่แฟนคลับสามารถติดตามเธอได้แบบใกล้ชิดเลย แล้วสาวสวยจากปากน้ำโพนครสวรรค์คนนี้นะคะ โดยพื้นเพของเธอเนี่ยมาจากจังหวัดนครสวรรค์ ซึ่งเธอเนี่ยจบการศึกษาจากโรงเรียนสตรีนครสวรรค์ สถานที่ที่ให้กำเนิดความสามารถของเธอ ในด้านการนำเสนอแล้วก็การสื่อสารกับผู้คนผ่านโลกออนไลน์ที่เต็มไปด้วยความสนุกสนานแล้วก็แรงบันดาลใจ ไม่แปลกใจเลยนะคะว่าทำไมโมนิซึกะพาเพลินถึงได้รับความนิยมแล้วก็การติดตามอย่างรวดเร็วในหมู่คนรักโซเชียลแล้วเธอเองค่ะก็คือตัวอย่างของอินฟลูเอนเซอร์ที่สามารถใช้สื่อออนไลน์เพื่อแชร์ประสบการณ์ชีวิต แล้วก็แนวทางในการรีวิวสินค้าต่างๆได้อย่างมีเอกลักษณ์ โดยปัจจุบันนะคะโมนิซึกะพาเพลินเนี่ยมีผู้ติดตามเกือบ ห้าแสน คน มียอดไลค์กว่า สี่สิบ ล้านไลค์ แล้วก็แน่นอนค่ะว่าคอนเทนต์ที่เธอลงในแต่ละคลิปวิดีโอก็สร้างรายได้ไม่น้อยเลยทีเดียวและเมื่อเรามาคำนวณในโปรแกรมคำนวณเงิน TikTok นะพบว่ารายได้จากการลงวิดีโอหนึ่งตัวของโมนิซึกะพาเพลินเนี่ยสามารถทำเงินได้มากถึง สามร้อยสี่สิบสี่ ถึง ห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ดอลลาร์สหรัฐ ถ้าคิดเป็นเงินไทยนะคะก็ตกวิดีโอละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด บาท ถึง หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยแปดสิบสาม บาทเลยทีเดียวค่ะดังนั้นแล้วนะจึงสันนิษฐานว่าคลิปวิดีโอหนึ่งตัวที่ลงในช่องของโมนิซึกะพาเพลินจะสร้างรายได้มากถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่าๆนะคะ ถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน กว่าบาทเลยทีเดียวค่ะ